สวัสดีสมาชิก ชี้ช่องรวยทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมผลงานชี้ช่องรวยนะครับ รวมถึง ข้อติชมต่างๆนะครับชี้ช่องรวยก็จะนำมา ปรับปรุงแก้ไข นะครับแล้วก็หาสูตร ต่างๆนะครับให้กับสมาชิกเพื่อ เป็นข้อมูลนะครับในการซื้อ รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อให้ถูกรางวัล นะครับอย่างน้อยๆเราก็มีแนวทางนะครับจากสถิติที่ ที่ออกมานะครับว่า เราจะ เล่นเลขอะไรนะครับในงวดต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป เลข เด่นบนนะครับ เป็นเลขตัวเดียวนะครับ ที่คำนวณออกมาแล้วเป็นเลขตัวเดียวนะครับสำหรับสูตรที่จะให้ก็จะมีอยู่สามสูตร นะครับ แต่ก็ เอาไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับสูตรลักษณะแบบนี้ก็ ค่อนข้างจะหลุดง่ายนะครับเพราะว่าเป็นเลขตัวเดียวแต่ว่า ก็จับได้น้อยชุดนะครับถ้าสูตรเดินต่อก็ไปเลขน้อยชุดนะครับ เราลองมาทำกันไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับ สถิติก็จะถูกมา สิบประมาณ สิบเอ็ดงวดนะครับส่วนสูตรที่สองที่สามก็จะถูกมาประมาณ เจ็ดงวดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ พอสูตรที่สอง สามถึง งวดที่เข้าเราก็จะมาคำนวณสามสูตรไปพร้อมๆกันนะครับ วิธีการคำนวณสูตรที่หนึ่งนะครับสำหรับ สำหรับสูตรที่หนึ่งเนี่ย ทางชี้ช่องรวยเคย โพสต์ เป็น หวยทำมือนะครับมาให้ดูแล้วก็เป็นสูตรที่ยังคง ใช้ได้อยู่นะครับก็คือยังไม่หลุดนะครับส่วนสูตรอื่นนั้นก็ ทยอยหลุดกันมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวิธีการทำ สูตรที่หนึ่งนะครับก็คือใช้ ใช้หลักสิบ สามตัวหน้า นะครับ ครั้ง ที่สองนะครับ บวกกับหลักสิบ สามตัวท้าย นะครับ ครั้งที่สองนะครับคือใช้หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สอง นะครับ สำหรับวันนี้หลักสิบสามตัวท้าย สามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์ บวกด้วย หลักสิบสามตัวท้าย ครั้งที่สองก็คือสี่นะครับบวกสี่ นะครับ ได้เท่าไหร่ ก็มาบวกกับค่าคงที่ทุกงวดนะครับค่าคงที่ก็คือเก้า บวกเก้าตลอดนะครับ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม นะครับเลขเด่นตัวเดียวงวดนี้ก็จะเป็น สามนะครับสาม ส่วนสูตรที่สอง สาม อันนี้ยังไม่เข้านะครับ เราลองดูสูตรที่หนึ่งไปก่อนนะครับ งวดถัดมาออกอะไรครับ เจ็ด สาม เจ็ด สามเข้านะครับสามถูก เหมือนเดิมครับ ใช้ หลักสิบ สามตัวหน้า ครั้งที่ สองนะครับบวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับ วันนี้ก็จะเป็น แปด บวกแปดนะครับ แล้วก็บวกเก้าเป็นเลขคงที่ทุกงวดนะครับแปดบวกแปดได้สิบหก หกบวกเก้าได้อะไรครับ ได้ห้า งวดนี้ห้านะครับตัวเดียว เลขที่ออกอะไรครับ แปด สอง ห้า ห้าเข้านะครับถูกห้า คำนวณงวดถัดไปนะครับ หลักสิบนะครับ วันนี้หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองได้หนึ่งนะครับ บวกกับ หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองได้แปดนะครับ บวกเก้าคงที่นะครับงวดนี้หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด เด่นแปดตัวเดียวนะครับ เลขที่ออกแปด หนึ่ง หกมีแปดนะครับแปดเข้า ครับถูกแปด มาถัดมาครับ หลักสิบ นะครับสามตัวหน้าครั้งที่สองได้ห้า นะครับ บวกกับ หลักสิบสามตัว ท้ายครั้งที่สองได้สองนะครับ บวกกับ เก้าค่าคงที่นะครับ ห้าบวก สอง บวกเก้าได้ หกนะครับ เด่นหกตัวเดียวนะครับ งวดถัดมาออก นี่ครับสี่หกศูนย์ สี่หกศูนย์หกเข้านะครับ หกเข้า นะครับ อันนี้คือสูตรที่หนึ่ง นะครับ ส่วน งวดถัดมานะครับก็จะเป็นสูตรที่หนึ่ง สองและสามนะครับ ที่สูตรที่สองและสามจะเพิ่มมานะครับ สูตรที่หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ คือใช้ หลัก สิบนะครับสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งอ่าครั้งที่สองนะครับบวกกับหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับงวดนี้ได้ ศูนย์ บวก เจ็ดนะครับ บวกเก้าคงที่นะครับ เด่นหกตัวเดียวนะครับหก หกตัวเดียว สูตรที่สอง นะครับสูตรที่สอง สูตรที่สองก็คือ ใช้ หลักสิบบนเพิ่มมานะครับหลักสิบบนเพิ่มมาจากสูตรที่หนึ่งยึดสูตรที่หนึ่งได้เลยนะครับคือห้า บวกด้วย ศูนย์บวกเจ็ดนะครับใช้สูตรที่หนึ่งมาเลยครับบวกศูนย์บวกเจ็ดแต่เปลี่ยนค่าคงที่นะครับ เปลี่ยนค่าคงที่จากเก้าเป็น เป็นสี่นะครับเปลี่ยนค่าคงที่จากเก้าเป็นสี่ นะครับ อันนี้ยึดมาจากสูตรที่หนึ่งนะครับก็คือหลัก สิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองกับหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับ มาบวกกับหลักสิบล่างนะครับบวกค่าคงที่สี่ นะครับ ห้าบวกเจ็ด สิบสองบวกสี่ได้หก นะครับเลขเด่นตัวเดียวหกนะครับ สูตรที่สาม นะครับ สูตรที่สามก็คือใช้ สามตัวหน้า ครั้งที่สองนะครับ หลักสิบ นะครับก็คือ ศูนย์ นะครับ บวกกับ หลักร้อยสามตัวท้าย ครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองรอบนะครับใช้สองรอบ ครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับ ได้หก วันนี้ชนสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สูตรที่สามชนหกทั้งสามสูตรนะครับ มาถัดมาออกอะไรครับ เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสี่มีหกทั้งสามสูตรนะครับถูกหก ถูกหกนะครับ ถูกหกนะครับถูก ถูก ถูกนะครับ มาคำนวณงวดถัดมานะครับเหมือนเดิมครับ หลักสิบ ครั้งที่สองนะครับสามตัวหน้าได้ห้านะครับ บวกกับ หลักสิบ มัน สามตัวท้าย ครั้งที่สองได้ห้านะครับบวกค่าคงที่เก้า นะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ บวกเก้าได้เก้านะครับได้เก้า สูตรที่สองนะครับใช้หลักสิบล่างนะครับ บวกกับ ดึงสูตรที่หนึ่งมาได้ครับสองตัวนี้ห้า บวกห้า บวกค่าคงที่ สี่นะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบห้า สิบเก้าเป็นเก้านะครับ สูตรที่สาม ก็คือ ใช้ หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือห้านะครับ บวกกับ หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเก้านะครับบวกสองรอบ นะครับ ห้าบวกเก้าสิบสี่ สี่บวกเก้าได้สามนะครับ งวดนี้ สูตรที่หนึ่งได้เก้านะครับสูตรที่สองได้เก้า สูตรที่สามได้สามนะครับถ้าเราจับคู่ก็คือเก้าชนกันได้เก้านะครับถ้าเราจับคู่ งวดนี้ก็จะได้เป็น คู่เก้าสามนะครับเก้าสามก็เป็นชุดคู่โต๊ดบนเก้าสาม นะครับ เลขที่ออกอะไรครับงวดถัดมาเก้าสามสอง สูตรที่หนึ่งถูกนะครับ สูตรที่สองถูกนะครับ สูตรที่สามถูกนะครับชุดคู่โต๊ดเก้าสามถูกนะครับ มาคำนวณงวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ หลักสิบ เป็นแปดนะครับ บวกกับหลักสิบสามตัวท้าย ครั้งสองเป็นเจ็ดนะครับ บวกกับค่าคงที่คือเก้า แปดบวกเจ็ดสิบห้าบวกเก้าเป็น สี่ นะครับสูตรที่หนึ่งได้สี่สูตรที่สองครับใช้หลักสิบ ล่างนะครับ บวก ดึงสูตรที่หนึ่งมาใช้เลยนะครับเหมือนเดิม เจ็ดกับแปด เปลี่ยนค่าคงที่เป็นสี่นะครับ ห้าบวกแปดได้สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบ บวกสี่ได้ยี่สิบสี่ใช้ตัวท้ายนะครับเป็นสี่ สูตรที่สามนะครับใช้หลักสิบเหมือนเดิมครับหลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือแปด บวกกับหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก หกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ก็คือสี่นะครับ งวดนี้สามสูตร ก็ชนสี่หมดเลยนะครับก็คือเด่นสี่ ทั้งสามสูตรงวดถัดมาออกอะไรครับศูนย์ ศูนย์ สี่ สูตรที่หนึ่งถูกสี่นะครับ สูตรที่สองถูกสี่ สูตรที่สามถูกสี่นะครับ งวดถัดมานะครับ เหมือนเดิมครับใช้หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือหกนะครับบวกกับหลักสิบสามตัวท้าย ครั้งที่สองก็คือสามนะครับ บวกกับเก้าคงที่ทุกงวดนะครับ ทุกงวด หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับแปด สูตรที่สองก็คือใช้หลักสิบล่างนะครับสาม ก็ดึงสูตรที่หนึ่งมาใช้นะครับหกกับสาม หก สามบวกเปลี่ยนค่าคงที่นะครับเป็นสี่ สามบวกหก ได้เก้าบวกสาม สิบสอง นะครับบวก บวกสี่เป็นสิบหก ใช้ตัวท้ายนะครับเป็นหก สูตรที่สาม นะครับ ใช้หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับก็คือหก บวกกับหลักร้อย นะครับสามตัวท้าย ครั้งที่หนึ่งบวกกันสองรอบนะครับ หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกบวกห้านะครับได้หก วันนี้ก็จะเป็นชนกันสองสูตรก็คือหกนะครับ ชุดคู่โต๊ด ที่ไม่ชนก็คือได้ แปดหกนะครับแปดหก งวดถัดมาออกอะไรครับ งวดถัดมาออก นี่ครับ หกแปดสี่ หกแปดสี่ สูตรที่หนึ่ง เข้าแปดนะครับสูตรที่สองเข้าหกนะครับ สูตรที่สามเข้าหกนะครับ ชุดคู่โต๊ดแปดหกเข้านะครับ มาคำนวณงวดถัดมานะครับ งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ ใช้หลักสิบสามตัวหน้า ครั้งที่สองก็คือสามนะครับบวกกับหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สองก็คือสาม นะครับบวกเก้าคงที่ นะครับสามบวกสามเป็น หก หกบวกเก้าเป็น ห้าสูตรที่สูตรที่หนึ่งได้ห้านะครับสูตรที่สองใช้หลักสิบล่างนะครับบวกกับดึงสูตรที่หนึ่งมาเลยนะครับ สามบวกสามเปลี่ยนค่าคงที่นะครับเป็นสี่ ที่สอง หกบวกสามได้เก้านะครับเก้าบวกสามได้ สองนะครับสองบวกสี่ได้หก นะครับ สูตรที่สามก็คือใช้หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับบวกกับหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับหก หก สาม บวกหกได้เก้านะครับ บวกหกอีกทีหนึ่งได้ห้า ก็จะเป็นห้าชนกันสองสูตรนะครับ ห้ากับจับคู่ได้คู่โต๊ดห้าหก นะครับ งวดถัดมาออกอะไรครับหกห้าศูนย์ สูตรที่หนึ่งถูกห้านะครับ สูตรที่สองถูกหก สูตรที่สาม ถูกห้านะครับ มาถัดมา เหมือนเดิมนะครับสูตรที่หนึ่งใช้เก้านะครับบวกกับ สี่ นะครับ บวกกับค่าคงที่คือเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สามบวกเก้าเป็นสอง สูตรที่หนึ่งได้สองนะครับ สูตรที่สอง ใช้หลักสิบล่างนะครับบวกกับดึงสูตรที่หนึ่งมาเลยครับเก้า บวกสี่เปลี่ยนค่าคงที่นะครับเป็นสี่ตรงนี้ สี่บวกเก้าได้สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด บวกสี่อีกทีหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ดก็เป็นเด่นหนึ่งนะครับ ใช้ตัวท้าย สูตรที่สามก็คือใช้หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือเก้านะครับบวกกับหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับหนึ่งชนกันนะครับหนึ่งชนกัน สูตรที่ สามได้สองนะครับก็เป็นชุดคู่โต๊ด สอง หนึ่งนะครับ งวดถัดมาออกหนึ่งศูนย์สอง นะครับหนึ่งศูนย์สอง สูตรที่หนึ่งถูกสองนะครับ สูตรที่สอง ถูกหนึ่งนะครับ สูตรที่สาม ถูกหนึ่งนะครับ ถูกชุดคู่โต๊ดสองหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้ว นี่นะครับเอามาคำนวณดู นะครับสูตรที่หนึ่งก็คือใช้หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองคือเก้านะครับ บวกกับหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองก็คือหนึ่ง นะครับ บวกกับ ค่าคงที่เก้านะครับหลายคนสงสัยมาหลายงวดว่าที่ผมเคยให้ ไปก่อนหน้านั้นหลายงวดติดมานะครับว่าเก้ามันมาจากไหน เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์บวกเก้าได้เก้านี่ครับมาจากตรงนี้ครับ จากสูตรที่หนึ่ง นะครับ ส่วนสูตรที่สอง นะครับสูตรที่สอง ก็คือใช้หลักสิบ ล่างนะครับบวกกับสูตรที่หนึ่งดึงมาเลยครับเก้า บวกหนึ่งตรงนี้ใช้ค่าคงที่สี่นะครับ สาม บวกเก้าได้สิบสองบวกหนึ่ง สิบสาม บวกสี่เป็นสิบเจ็ดใช้เลขเจ็ดนะครับ เจ็ด สูตรที่สาม นะครับใช้ ใช้สามตัวหน้านะครับ ครั้งที่สองหลักสิบนะครับก็คือเก้า บวกกับหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือสี่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่ เป็นสิบเจ็ดนะครับได้เจ็ด วันนี้ นะครับก็เจ็ดชนกันสองสูตรนะครับก็จะได้คู่โต๊ด เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด งวดที่ผ่านมาออกอะไรครับเก้าสี่เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งถูกเก้านะครับ สูตรที่สองถูกเจ็ดนะครับ สูตรที่สามถูกเจ็ดนะครับ ถูกชุดคู่โต๊ด เก้าเจ็ดนะครับ เก้าเจ็ด งวดหน้า นะครับมาคำนวณไป พร้อมๆกันเลยนะครับว่า งวดหน้าเราจะได้เลขเด่นอะไรนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักสิบสามตัวหน้า ครั้งที่สองนี่นะครับ ครั้งที่สองหลักสิบสองตัวหน้าครั้งที่สองคือแปดนะครับ แปดตั้ง บวกด้วยหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สองก็คือแปดเหมือนกันนะครับแปด บวกค่าคงที่ เก้า แปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกเก้าเป็นสิบห้า เด่นตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้ ห้านะครับ สูตรที่สองใช้หลักสิบบนนะครับหลักสิบบนคือเก้า บวกกับดึงสูตรที่หนึ่งมาเลยครับใช้เหมือนกันนะครับตัวนี้คือแปดบวกแปด เปลี่ยนค่าคงที่เป็นอะไรครับ สี่นะครับ เก้าบวกแปด ได้สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดบวกแปด ได้ยี่สิบห้านะครับบวกสี่ ได้ยี่สิบเก้านะครับใช้ตัวท้าย เก้านะครับ สูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามก็คือใช้ หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือแปดนะครับบวกกับหลักร้อย ครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับบวกสองครั้ง แปดบวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ แปดบวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับแปดแปดขออภัยครับแปดบวกศูนย์ได้แปดนะครับบวกศูนย์อีกทีหนึ่งก็ยังได้แปดนะครับก็คือ สูตรที่สาม ได้แปด นะครับงวดนี้ สูตรที่หนึ่ง สอง สามไม่ชนกันเลยนะครับตัวเลขก็ออกมา ห้า เก้า แปด นะครับ ค่อนข้างจะ เลขสวยพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ต้องให้สมาชิกทุกท่านนะครับโปรดนำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งกันได้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลกันในการซื้อสูตรนะครับที่ทำให้เป็นเพียงสถิติที่มันเข้านะครับมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง นะครับก็ให้ใช้ด้วยความระมัดระวัง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับถูกหวยกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ